สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำขนมเทียนทองไส้เผือกมะพร้าวอ่อนนะคะ นุ่มมากๆ เผือกกับมะพร้าวอ่อนนี่ก็หอมมากๆเช่นกันค่ะ เราจะเริ่มจากการนึ่งฟักทอง เสร็จแล้วเราก็จะไปทำไส้ค่ะ
วัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้เลยนะคะ แอดมินขึ้นไว้ให้พร้อมอัตราส่วนค่ะ เรานำเผือกไปนึ่งให้สุกนะคะ จากนั้นก็นำมาบดแบบนี้ค่ะ บดให้ละเอียด พอบดละเอียดแล้วเราก็นำไปใส่ในกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เกลือ น้ำตาลทราย น้ำมะพร้าว ค่อยๆคนกวนไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างมันละลายเข้ากันดี จากนั้นก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป จากนั้นก็ใส่เผือกที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่ลงไปเพื่อให้มันมีรสสัมผัสที่เป็นเผือกมากขึ้นค่ะ
ต่อไปเราจะทำส่วนของแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว มีเกลือ มีน้ำตาล มีกะทิ มีน้ำมัน แล้วก็มีใบตอง เราจะนำแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไป ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำฟักทองที่เรานึ่งใส่ลงไป จากนั้นก็บดฟักทองให้ละเอียดเข้ากับแป้งนะคะ ช่วงนี้มันร้อนเราก็ใช้ทัพพีก่อน พอมันคลายร้อนแล้วเราก็ใส่ถุงมือแล้วก็นวด นวดให้ฟักทองมันละเอียดดีนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไป ค่อยๆทยอยใส่ค่ะ แล้วก็นวดต่อค่ะ สีเหลืองก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมานะคะ พอมันเริ่มเข้ากันดีแบบนี้ สีเหลืองก็จะชัดเจนค่ะ นวดจนแป้งของเราเนียนดี จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะไปทำน้ำถาดใส่น้ำมันไว้นะคะ เพื่อที่เวลาเราปั้นไส้เสร็จเราจะได้ใส่ไว้ ไส้ของเราก็นำเข้าตู้เย็นให้มันแข็งตัวแล้วก็นำมาปั้น เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ไส้ได้เลยค่ะ วันนี้แอดมินหยิบแป้ง 35 กรัมนะคะ ใครชอบลูกเล็กก็หยิบประมาณ 30 กรัมค่ะ ไส้วันนี้แอดมิน 25 กรัม ถ้าใครชอบลูกเล็กก็เอาแค่ 20 กรัมก็พอค่ะ จากนั้นเราก็ห่อด้วยใบตอง ห่อด้วยใบตองนี่มันจะมีความหอมเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เราไปทำใส่ถ้วยพลาสติกนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการนึ่ง เราจะนึ่งเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ พอมันสุกดีเราก็นำออกมากลิ่นหอมมากๆ อยากให้กลิ่นมันอยู่ในจอจังเลย เราจะไปชิมกันค่ะ แกะออกมาแป้งของเราจะนุ่มมากๆ ไส้ของเรามันก็ตอนมันร้อนๆมันก็จะนุ่มนิ่มๆแบบนี้นะคะ แต่พอแข็งตัวมันก็จะเซ็ตตัวมากกว่านี้ อร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูค่ะ